สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ผู้ชมตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะที่สะสมพระเกจิอาจารย์ไว้เยอะมากจริงๆก็คือเหรียญนั่นเองนะคะ กับพี่ก๊อฟสระบุรีนั่นเองค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะแหมพูดถึงนะคะการสะสมพระเอ่อเหรียญพระเกจิอาจารย์
ครับ
อันนี้คือพี่สะสมมาสายไหนยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ เช่น หลวงปู่ทิม
อืม
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ แล้วก็เป็นเกจิเก่า ๆ
ค่ะ
ที่เล่นหากันใน ใน ในทั่วไปอะครับ ที่นิยม
ค่ะ
ครับ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่สะสมปีไหนจนถึงปีไหนยังไงคะ
ก็ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย กว่านะครับ จนถึง สองพันห้าร้อย
อืม
ต้น ๆ นะครับ ที่เก็บไว้
อืม
ครับ
คือการเก็บไว้คือพี่สะสมหรือว่ามีการส่งทอส่งทอดให้กับคนอื่นได้สัมผัสบ้างคือยังไงคะ
ก็เป็นการสะสมอะครับสะสมเราชอบอันไหนก็เช่าบูชามาเก็บเอาไว้
อืม ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็
ค่ะ
มันรักอะครับ แล้วก็ศรัทธาในตัวหลวงปู่ที่ ที่
ค่ะ
มี มีประสบการณ์ต่าง ๆ ใน ในแต่ ในอดีตอะครับ
ค่ะแล้วก็พระเกจิอาจารย์ที่เอ่อพี่ก๊อฟเองเนี่ยสะสมเป็นเหรียญแรกเลยเนี่ยคือพระเกจิอาจารย์อะไรคะ
ครับ ก็เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ
อืม
ครับ เป็น เป็นเกจิท่านแรกที่ผมเข้ามาในวงการพระเครื่อง แล้วก็เริ่มสะสมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือสะสมหลวงพ่อก่อนเลย
ครับ
แล้วก็แล้วหลังจากนั้นมีหลวงพ่อหรือว่าพระเกจิอาจารย์ท่านไหนตามมาคะ
ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมครับ แล้วก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อถามเลยดีกว่าว่าปัจจุบันนี้สะสมอยู่กี่เหรียญคะ
โอ้โฮ มัน มันนับจำนวนไม่ได้เลยครับ
โอ้โฮ
ครับ
เราจะ
ก็เยอะ เยอะ เยอะมากครับ
ค่ะ
ครับ เพราะเก็บมาประมาณน่าจะเป็นร่วม สิบ ปีแล้วอะครับ
ค่ะ หลายคนสงสัยว่าคนสะสมพระจำเป็นจะต้องดูพระเป็นหรือไม่
ก็
จำเป็นไหมคะ
จำเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเองไม่เป็น เราใช้หูเล่นพระ อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะทำให้ มีโอกาสเจอของเก๊ได้ อย่างเงี้ยครับ เราต้องเป็นเอง เพราะว่าเงินเราแท้ เราต้องได้พระแท้
โอ้จริง
ครับ ครับ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เชื่ออย่างนั้นมาตลอด แล้วก็การจะเล่นพระผมพูดได้เลยว่า
ค่ะ
เราจะซื้อพระกับพวกเซียน หรือว่าผู้ชำนาญ ไม่ว่าหลวงพ่อใด ๆ ก็แล้วแต่
ค่ะ
เราต้อง ต้อง ศึกษาให้ดีครับว่าคนคนเนี้ยในวงการเนี่ย ชื่อ ชื่อเสียง แล้วก็
อืม
feedback ของเขาแต่ละคนน่ะเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ครับนี่ผม
ก็ประมาณว่าเชื่อถือได้หรือไม่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่พูดในมุมของผมเป็นนักสะสมอะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ต้องดูที่ว่ามี reference ที่ดี
อืม
เราถึงจะ อ่า ซื้อขายกับเขาได้
อืม
แล้วส่วนหนึ่งอย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นครับ เราซื้อเสร็จเราก็ต้องเป็นด้วย
ค่ะ
ถ้าเราใช้แต่เงินซื้อไป แต่เราไม่เป็นอะไรเลย มันไม่สนุกอะครับ
การดูพระเหรียญยากไหมคะ?
ผมว่าพระเหรียญดูไม่ยากนะครับ เพราะมันจบได้ด้วยตัวตัด
อืม
ซึ่งคุณบอยท่าพระจันทร์ อ่า ก็ได้ทำหนังสือออกมาให้เราได้ศึกษาแล้วก็ดูว่าพระปั๊มเนี่ยมันต้องจบด้วยตัวตัดนะ
ค่ะ
เราก็เอามาดูเป็นแบบอย่างได้
อืม อืม
แล้วก็ผมก็อยากขอบคุณเฮียเซียวัดหนัง
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่ผมนับถือ
ค่ะ
ให้ความรู้ผมมาโดยตลอด แนะนำแต่สิ่งดีๆ ก็เลยอยากขอบคุณแกมาณที่นี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
อะ และสุดท้ายนี้อยากจะให้นะคะพี่ก๊อฟฝากอะไร ส ถึงคนที่สนใจที่อยากจะก้าวขาเข้าสู่วงการพระเครื่องนะคะ แล้วก็อยากจะมาสะสมหรืออยากจะมาซื้อขาย อันนี้ก็แล้วแต่ความประสงค์เขา
ครับ
อยากจะให้พี่ก๊อฟฝากอะไรถึงเขานิดหนึ่งค่ะ
เอ่อ ผมอยากให้นัก อ่า ที่คิดจะเข้ามาเล่นพระนะครับอยากให้เช่าพระเกิดจากความศรัทธาก่อน
ค่ะ อืม
อย่าเอาตัวเงิน เอ่อ เอาพาณิชย์มาเป็นที่ตั้ง เอาความที่เราชอบเกจิท่านไหนองค์ใดที่เรารัก เราก็เช่ามาสะสมแล้วก็บูชา อยากให้เอาความชอบเป็นที่ตั้งครับ
อืม
ให้รักในเกจิองค์นั้นๆ แล้วก็ค่อยเริ่มสะสมอะไรประมาณนี้ครับ อย่าเอาเรื่องพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้องว่า เอ๊ะ เช่าวันนี้มันจะขึ้นไหม มันจะแพงกว่านี้ไหม
อืม
ถ้ามีเรื่องราคาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันจะเล่นแล้วจะไม่สนุกอะครับ
อืม
ผมพูดในมุมของนักสะสมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่สัมผัสได้เลยคือ เริ่มจากความชอบ เริ่มจากความศรัทธา
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราชอบและศรัทธา เราเริ่มสะสมเนี่ย เราจะมีความสุข เราจะไม่ต้องไปกังวลว่าวันข้างหน้านั้น
ใช่
เฮ้ยราคามันจะอยู่ยังไง
ไม่ว่าผ่านไปมันจะลงจะขึ้น
อืม
เราไม่ต้องไปสนใจเลยครับ ถ้าเราศรัทธา
ค่ะ
ศรัทธาเป็นตัวตั้งดีกว่าครับผมผมอยากจะให้ให้คำนิยามนี้ไว้เลยฮะ
อืม ค่ะนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะพี่ก๊อฟก็ยังได้นำพระค่ะ มาให้เอ่อผู้ที่เข้าอบรม
ครับ
ในรุ่นที่ สิบเจ็ด นี้ได้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน
สนับสนุนโดย แซงคิว พืชโตไวไร้ขีดจำกัด ต้องแซงคิว
และฟังกี้ หยุดเชื้อราทันทีใช้ได้ทันใจ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ต้องฟังกี้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก